สวัสดีค่ะ บ้านนาฟ้าใสมาพ้อพี่พ้อน้องอีกแล้ว มื้อนี้สิพาลงท่งหาเก็บปู ขอขอบพระคุณพายุเด้อ มื้อคืนนี่ตกมาอย่างหนัก น้ำก็ขังตามไฮ่นา ตามทุ่งนา เฮ็ดให้ชาวนาจั่งพวกเฮาได้มีแนวอยู่แนวกิน ฝนตกมา ปูก็ออกฮูมาหาไต่อยู่ในบิ่งนา ก็พากันไปจับปูมาเฮ็ดกับข้าว ปูก็เฮ็ดกับข้าวได้หลายประเภทหลายอย่างค่ะ แล้วแต่ผู้ชอบ บ้านนาฟ้าใสก็ชอบเอามาอ่อม อ่อมปูค่ะ บางคนเพิ่นก็ไปเฮ็ดเมนูลาบปู บางคนเพิ่นก็ไปเฮ็ดเมนูดองปูใส่ตำส้ม บางคนเพิ่นก็เอาไปชุบแป้งทอด เป็นเมนูแซ่บๆ ทั้งนั้นเนาะค่ะ อาหารป่า อาหารตามธรรมชาติ พอฝนตกมา น้ำก็หงนำไฮ่นา ขังนำไฮ่นา ปูก็ดีใจ ออกฮูมาหาน้ำฝน เห็นฝนตก ก็พากันออกจากฮูมา เฮ็ดให้ชาวนาจั่งพวกเฮาก็ได้มีอาหารการกิน ไปเก็บปูมาเฮ็ดกับข้าว เป็นเมนูที่แสนสิอร่อย พากันไต่ขึ้นมาแซวแซว เห็นน้ำฝนตกดีใจ บางตัวก็ไปลี้อยู่ในน้ำ เฮาก็เห็นหลังอยู่ หลังปูก็พอกุมมุม เฮาก็ไปจับเอาคือเก่า น้ำมันบ่ทันได้หลายคักปานใด พอขังนิดหน่อยๆ ปูออกมาแล้ว พอแต่เหลียวเห็นคน เพิ่นก็ไต่ลงไปหาน้ำ คิดว่าเพิ่นสิหนีรอด แต่ว่าก็บ่รอดแล้ว น้ำมันน้อยเนาะค่ะ ม่วนม่วนเด้อค่ะ มาจับปูนำไฮ่นา ปูหลายคัก คันเราบ่เก็บมากิน เวลาเราหว่านข้าว ก็สิไปกัดต้นข้าวเรา ขาดหมด ยามมีน้ำมา ต้นข้าวน้อยๆ ปูก็ไปกัดขาดหมด เสียหาย เฮ็ดให้ข้าวเราเสียหาย ฉะนั้นเราก็ไปจับมากินซะก่อน ก่อนสิไปกัดข้าวเรา หลายคัก ไต่แซวๆ อยู่ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบเด้อค่ะ ขอฝากเป็นกำลังใจให้บ้านนาฟ้าใส กดไลค์กดแชร์นี่เด้อค่ะ เพื่อที่เป็นกำลังใจให้สาวบ้านนา หรือบ้านนาฟ้าใส ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป มาค่ะ กลับบ้านกัน ปูก็พอได้อ่อมแล้ว พู้น รถก็จอดไว้ตั้งไกล ย่างจากทุ่งนามาหารถ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกแฮง เบิ่งค่ะ โตปูมีตั้งแต่โตงามๆ สุดท้ายนี้ ขอฝากอวยพรให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟซีทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ